ต่อไปข้อสองนะครับกต่อขอ เท่ากับสองต่อห้าในขณะที่ขอต่อคอเท่ากับสามต่อเจ็ดนะครับตัวเชื่อมคือขอไข่ คอนอของห้ากับสามก็คือสิบห้าเอง เพราะฉะนั้นคูณด้วยสามก็จะกลายเป็นกเป็นหก ถ้าขอเป็นสิบห้าและถ้าขอเป็นสิบห้าแล้วคอจะเป็นสามสิบห้าเกิดจากการคูณด้วยห้าทั้งขอและคอ ห้าสามสิบห้าห้าเจ็ดสามห้า โอเคนะครับ ต่อไปนะครับข้อสามได้นะอ่า ต่อไปข้อสามนะครับ ข้อสามเนี่ยคอต่อคอเป็นสามต่อแปดขอต่อคอเป็นสี่ต่อสาม ขอเป็นตัวเชื่อมอีกแล้วนะครับ แปดกับสี่คอรนอคือแปด นะครับเราก็ทำสี่ต่อสามให้เป็นแปดต่ออะไรแปดต่อหกนะครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นกจะเป็นหกกจะเป็นหก ถ้าขอเป็นแปด แต่ถ้าขอเป็นแปดแล้วคอควายจะเป็นสามตัวลงไป อันนี้เบสิกนะครับวันนี้จะขยับความยากขึ้นมาในเรื่องสัดส่วน ต่อไปข้อสี่นะครับ ขอต่อคอเป็นห้าต่อหกนะครับแต่ว่ากต่อคอเป็นหกต่อเจ็ด น้องครับเจ็ดกับห้าเนี่ยคอนอคือสามห้านะครับเจ็ดกับห้าคอนอคือสามห้าเพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าขอเป็นเจ็ดนะครับก็คูณด้วยห้าเข้าไป หกคูณห้าได้สามสิบ เจ็ดคูณห้าได้สามห้า ทำความเข้าใจนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดตรงนี้เนี่ยนะครับห้าเนี่ยพี่ทำให้เป็นสามห้านะครับพี่ก็ต้องคูณด้วยเจ็ดเข้าไป พี่ก็ต้องเอาหกก็คือคอควายไปคูณเจ็ดด้วยหกคูณเจ็ดได้อะไรครับ สี่สองเก่งมากครับ ต่อไปนะครับข้อที่ห้า ข้อนี้กำหนดกต่อคอมาเป็นห้าต่อแปดนะครับแต่ขอต่อคอเนี่ยเป็นเจ็ดต่อสิบตัวเชื่อมข้อนี้คือ คอควายนะอ่ะพี่พี่จดให้ด้วยกันข้อนี้ต้องจดก่อนนะตรงนี้พี่แค่จดโจทย์ให้อธิบายใหม่กต่อคอเป็นห้าต่อแปด นะครับแต่ขอต่อคอเนี่ยเป็นเจ็ดต่อสิบ น้องๆจะเห็นว่าข้อนี้ตัวเชื่อมคือคอควาย แปดกับห้าคอนอคืออะไรน้องแปดกับห้า สี่สิบนะ ไม่ใช่แปดสิบอ่ะแปดกับสิบคอนอคืออะไรแปดสิบพี่พูดผิดพี่พูดผิดแปดกับสิบคอนอคือสี่สิบตรงนี้ก็จะกลายเป็นคูณด้วยอะไรครับคูณด้วยอะไรแปดคูณด้วยสี่สิบคูณด้วยห้าทั้งสองปริมาณนะครับห้ายี่สิบห้าห้าแปดเท่าไหร่ ห้าแปดสี่สิบเก่งมาก ต่อไปนะครับตรงนี้เป็นสิบคูณด้วยอะไรครับ คูณด้วยสี่เวลาคูณต้องคูณทั้งสองปริมาณเจ็ดสี่ยี่สิบแปดสี่คูณสิบได้สี่สิบคำตอบข้อนี้จึงตอบกจะเป็นยี่สิบห้า ขอจะเป็นยี่สิบแปดและคอควายจะเป็นสี่สิบเก่งมากครับ นี่คือข้อห้านะ ต่อไปนะครับ ข้อที่สองกต่อขอ อ่าไอตรงนี้นะครับสบายมาก อ่าข้อสองลองดูครับ เฉลยการบ้านหน้าที่เก้าข้อสองครับข้อหนึ่งย่อยกต่อขอตอบสองต่อสาม พี่เฉลยเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำเลยนะ พี่เฉลยเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำเลยนะครับ ต่อไปนะครับข้อที่สองอ่าแถวไหนยังนั่งสามคนนะครับน้องช่วยถึงให้เพื่อนหน่อยนะครับอ่าโอเคเหลือสองคนพี่มาช่วยหานะครับ ข้อสองนะครับขอต่อคอสิบห้าต่อยี่สิบนะครับ สิบห้าต่อยี่สิบ สิบห้าต่อยี่สิบเนี่ยเราใช้แม่ห้าได้นะครับ ใช้แม่ห้า สิบห้าต่อยี่สิบเราใช้แม่ห้ามันก็จะกลายเป็นสามต่ออะไรน้องสามต่อสี่ ต่อไปนะครับข้อที่สามน้องๆครับกต่อคอกเป็นสิบคอเป็นยี่สิบนะครับตอบหนึ่งต่อสอง ต่อไปนะครับข้อที่สี่ ขอต่อกสลับที่ข้อแรกครับเป็นสามต่อสอง ต่อไปข้อห้าครับคอต่อก สลับที่ข้อสามครับเป็นสองต่อหนึ่ง ทำความเข้าใจเนาะ ต่อไปจะเป็นการเฉลยการบ้านหน้าที่สิบนะครับ หน้าที่สิบข้อที่ห้า จบข้อห้าแล้วเราจะขึ้นเรื่องสัดส่วนนะครับ จบข้อห้าแล้วเราจะขึ้นเรื่องสัดส่วนนะครับ ดีมากครับ เป็นไงน้องน้องเนยกับน้องจิ๊บพร้อมไหมครับ น้องจูนอย่าน้อยใจนะครับน้องทักมาตอนสามทุ่มพี่นอนแล้วนะครับเมื่อคืนพี่หมดแรงนะครับ ทักมาถาม เอ็ม เอส เอ็น พี่นอนตั้งแต่ก่อนสามทุ่มนะครับหมดแรง ข้อห้านะครับน้อง อายุของชายต่ออายุของชิดนะครับเท่ากับสิบสองต่อสิบ อายุของชิดต่ออายุของโชคเท่ากับห้าต่อหกนะครับอายุของโชคต่ออายุของ อ่านว่าอะไรเนี่ย <laughs> ตรงภาษาไทยชุ่มเท่ากับหกต่อเจ็ดนะครับอ่าเรามาเชื่อม สี่คนนี้นะครับ คือชายโชคชุ่มแล้วก็ชิดนะครับให้เป็นอัตราส่วนเดียวกัน ชายต่อชิด อ่าพี่เขียนแซงไม่ทำให้ละเอียดเลย ใครยังคิดไม่ออกนะครับจดลงไปเนาะชายต่อชิดเป็นสิบสองต่อสิบ ทันนะครับ แต่ชิด ต่อโชคนะครับชิดต่อโชค ชิดต่อโชคเป็นห้าต่อหก น้องๆครับจริงๆแล้วเนี่ยข้อนี้เนี่ยพี่สามารถทำให้มีอัตราส่วนอย่างต่ำได้นะ โดยการ ใช้แม่สองประคอนนะครับ สองคูณหกได้สอง สองคูณห้าได้สิบทำความเข้าใจ ต่อไปนะครับ ชิดต่อโชค ชิดต่อโชค เป็นห้าต่อหกโอ้สบายเลยชิดข้อนี้มันเท่ากันแล้ว ชิดต่อหกเออหกอ่ะ ชิดต่อโชคเป็นห้าต่อหกนะมึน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  อ่าโอเค ชิดเท่ากันแล้วครับเราก็เชื่อมเลยครับเป็นชายชิดโชค ชาย ชิด แล้วก็โชค ชายชิดโชค ชายชิดโชคเป็นอะไร หกต่ออะไร ห้าต่ออะไรครับ ต่อหก ต่อไปครับ เขาบอกว่าโชคต่อชุ่มเป็นหกต่อเจ็ดโชคต่อชุ่ม โชคต่อชุ่มเป็นหกต่อเจ็ด โชคต่อชุ่ม เป็นหกต่อเจ็ด สบายมากครับน้อง ปรากฏว่าข้อนี้โชคทั้งสองอัตราส่วนมันเท่ากันแล้วคือเป็นหกเท่ากัน เราจึงเชื่อมสี่คนชาย ชิด โชค ชุ่ม จึงกลายเป็นอัตราส่วน หกต่อห้าต่อหกต่อเจ็ด โอเคนะครับ อาจารย์วิเชียรสอนแล้วนะ ไม่ใช่เลยม สองไม่ใช่นะอ่าถ้าเป็นมสามจุฬาภรณ์สตูลก็จะบอกอาจารย์วิเชียรสอนแล้วก็จะพูดตลอดเลย หกต่อห้าต่อหกต่อเจ็ดแสดงว่ามสองนี่ไม่รู้จัก เพราะยังไม่เรียนมสองไง อ่า ข้อหนึ่งข้อห้าข้อหนึ่งย่อยนะครับ ชายต่อโชคชายเป็นเท่าไหร่น้องหกโชคเป็นเท่าไหร่หกคำตอบคือหนึ่งต่อหนึ่ง ข้อสอง ชายต่อชุ่ม ชายเป็นเท่าไหร่น้องหกชุ่มเป็นเท่าไหร่เจ็ดต่อหกต่อเจ็ด ข้อสามชิดต่อชุ่ม ชิดเป็นห้าชุ่มเป็นเจ็ดต่อห้าต่อเจ็ดดีมากครับ ทำความเข้าใจน้อง